วิธีการลงนะหน้าทองด้วยตัวเองวันนี้อาจารย์ก็จะมาสาธิตให้ดูเนาะสำหรับคนที่ได้แผ่นทองจากอาจารย์ไปแล้วเนี่ยแผ่นทองของอาจารย์นะอาจารย์ก็จะ ทำพิธีให้เป็นรายบุคคล ทุกคนก็สามารถที่จะส่งวันเดือนปีเกิดมาให้อาจารย์ได้เลยอาจารย์ก็จะทำให้เป็นรายบุคคล ทองตัวนี้นะเป็นทองแท้เลยแล้วก็อาจารย์ก็ทำการสวดยัด แล้วแต่บุคคลไปให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตรงนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะ มาสาธิตให้ดู ถ้าใครสนใจอยากที่จะมา ลงนะก็คือมาได้ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะแต่อันนี้ในกรณีที่อยู่ไกลอยู่ต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัดเนาะก็สามารถที่จะ มาทำตามคลิปนี้ได้เลย ของอาจารย์จะมี สีผึ้งให้ด้วย สำหรับแผ่นทองที่อาจารย์ให้ไปนั้นอาจารย์ได้ คาถาอะไรเนี่ยใส่ให้เต็มหมดแล้วนะมีทั้งหมด4แผ่น ติดตามจำนวนนี้เลย ตั้งนะโมสามจบนะจ๊ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วก็ใช้สีผึ้งนี้ แต่เดี๋ยวนี้อาจารย์จะใช้เป็นน้ำมันเนาะสำหรับคนที่สนใจที่อยากที่จะ มาลงกับอาจารย์ก็ สามารถที่จะมาลงได้เลยวันนี้อาจารย์จะใช้น้ำมัน ตำแหน่งแรกนะจ๊ะก็จะเป็นตรงหน้าผาก ให้เรานำทองที่อาจารย์ให้ไปเนาะมาปิดบริเวณหน้าผากนี้ได้เลย แล้วก็ว่าพระคาถาดังนี้นะเมตตาโมกรุณาพุทธปาณีทายินดียะเอ็นดู นะโมพุทธายะนะมะอะอุ ใช้สีผึ้ง ที่อาจารย์ให้ไปนะ แล้วก็จุดที่สอง จุดที่สาม แล้วก็จุดที่สี่ เดี๋ยวอาจารย์ลงให้ดูเป็นตัวอย่าง นะเมตตา โม กรุณา พุทธปราณี ธายินดี ยะเอ็นดู นะโม พุทธายะ นะมะอะอุ นะเมตตา โม กรุณา พุทธปราณี ธายินดี ยะเอ็นดู นะมะอะอุ แล้วแผ่นที่สี่นะ ให้แลบลิ้นออกมานิดนึง ทองตัวนี้เป็นทอง 100% นะ สามารถทานได้ จะได้มีเสน่ห์เมตตา แล้วก็มีสาริกาลิ้นทองนะจ๊ะ อาจารย์เสกไปให้แล้ว โอเค นะเมตตา โม กรุณา พุทธปราณี ธายินดี ยะเอ็นดู นะโม พุทธายะ นะมะอะอุ เรียบร้อยแล้วนะ ก็ขอให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐาน คิดหวังสิ่งใด ประการใด ก็ขอให้สมความปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภ เสน่ห์ เมตตา หรือว่าเรื่องของความรัก ก็ขอให้สมหวังทุกๆคน แล้วก็หลังจากนั้นใช้มือของเรานะ ผลักแผ่นทองเข้าหน้าเราเลย ผลักเข้าไปเลย ผลักจนหมดเลยนะ อันนี้อาจารย์ทำให้ดูเฉยๆ อ่ะ หลังจากที่เราผลักแผ่นทองเข้าไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ตั้งจิตดีๆ แล้วก็เอาสิ่งที่ดีๆเข้าตัวเรานะ ทำแบบนี้สามครั้งนะ